สวัสดีค่ะ In on at ที วี กับแปมปริยพรทรัพย์แสนยากรค่ะ ใกล้วันลอยกระทงแบบนี้ แปมก็มีภาพยนตร์แอนิเมชันสามมิติ ลอยกระทงส่งความสุขผลงานเยาวชนคนไทยคนเก่งมาฝากกันค่ะ
ภาพยนตร์แอนิเมชันสามมิติเรื่องลอยกระทงส่งสุขนี้เป็นผลงานสร้างสรรค์ของน้องๆ นัก animator ที่เรียนทำแอนิเมชันจากสถาบัน iCreation ค่ะ รวม สิบสาม คนอายุระหว่าง เก้าถึงสิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง ผลงานนี้น้องๆ ช่วยกันคิดช่วยกันทำกันเองค่ะ โดยมีคุณครูคอยให้คำแนะนำบ้างในบางขั้นตอน ระยะเวลาในการทำก็ประมาณ หนึ่ง เดือน เพราะน้องแต่ละคนก็ว่างไม่พร้อมกันก็ผลัดกันทำจนสำเร็จค่ะ
ก็เริ่มจากการว่า เริ่มต้นจากการสร้างโครงเรื่องก่อนว่า เราเนี่ยจะให้โครงเรื่องมันเป็นยังไง เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องใช้โมเดลกี่ตัวแอนิเมชันกี่เฟรม ใช้เวลากี่วินาทีประมาณนี้ค่ะ
ในการทำแอนิเมชันสามมิติมีอยู่ สาม ขั้นตอนหลักค่ะ ขั้นแรกคือการโมเดลลิ่ง การสร้างวัตถุ เช่นตัวการ์ตูน บ้าน กระทง และก็นำโมเดลเหล่านั้นมา animate หรือทำให้เคลื่อนไหวได้ และสุดท้ายเป็นขั้นตอนการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ รวมถึงการจัดแสงด้วย พี่ใหญ่ของทีมที่รับผิดชอบเรื่องการจัดแสงก็บอกว่าชอบจัดแสง เพราะแสงมีส่วนช่วยให้งานออกมาสมจริง และมองว่าการทำแอนิเมชันไม่ได้ยากเลย เพราะถ้าเราได้ทำอะไรที่เราชอบก็จะไม่ยากค่ะ
ตอนแรกๆตอนสร้างโมเดลมัน เหมือน ดู ดูออกอะครับว่าเป็นสิ่งที่ทำมาจากในคอมพิวเตอร์ แต่พอ จัดแสงใส่ ใส่พื้นใส่ ท้องฟ้า ใส่ texture ลงไป จะทำให้ดูเหมือนจริง
เด็กไทยสมัยนี้มีความสนใจในการศึกษาด้านแอนิเมชันสามมิติกันมากขึ้นค่ะ บางคนเริ่มจากการชื่นชอบตัวการ์ตูน หรือไม่ก็ติดเกม อยากสร้างให้เป็นของตัวเอง แอนิเมชันสามมิตินอกจากจะช่วยดึงเอาความคิดสร้างสรรค์จากเด็กออกมาได้แล้ว ยังสามารถต่อยอดการเรียนได้ในหลายสาขาวิชาค่ะ เช่น สถาปัตยกรรม การออกแบบผลิตภัณฑ์ การผลิตสื่อ รวมไปถึง Medical Animation ในวงการแพทย์ เมื่อก่อนเด็กเราอาจจะเป็นแค่ผู้เสพ ได้แต่นั่งดูการ์ตูนแอนิเมชัน เดี๋ยวนี้เริ่มจะเป็นนักสร้างกันบ้างแล้ว น่าภูมิใจจังค่ะ วันนี้แปมลาไปด้วยผลงานของน้องๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ